สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ สำหรับราคาทองคำในตลาดโคเม็กซ์เมื่อคืนนะคะ ก็ปิดร่วงลงไปถึง สิบห้าจุดสามสอง เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า นะคะ ราคาลงไปทำ low ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แล้วก็สามารถ rebound ขึ้นมาได้นะคะ โดย การปรับตัวลดลงของราคาเนี่ยก็ปรับตัวลดลงติดต่อกันมา สี่ วันทำการแล้วนะคะ มีปัจจัยกดดันจากการแข็งค่าของเงิน ยู เอส ดอลลาร์ และนักลงทุนมีความกังวลว่าเฟดจะลดมาตรการ คิว อี ลงนะคะ หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยออกมาดีเกินคาดนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นอกนี้นอกจากนี้นะคะ การประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่เพิ่งสิ้นสุดไปนะคะ ก็สร้างความผิดหวังให้กับนักลงทุนนะคะ เนื่องจากไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านความต้องการทองคำในตลาด physical นะคะ จากเอเชียก็ดูอ่อนแอลงนะคะ ก็ทำให้ราคาเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวลดลงต่อ ส่วนปัจจัยทางด้านเทคนิคนะคะ เมื่อราคาหลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วนะคะ ก็จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งดูจาก indicator แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ rebound ได้นะคะ เพราะตอนนี้ indicator ต่างๆก็ส่งสัญญาณเริ่มที่จะ oversold แล้วนะคะ สำหรับข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีประธานเฟดสาขาแอตแลนตานะคะ เดนิส ล็อกฮาร์ดก็กล่าวว่าเฟดอาจจะลดขนาด คิว อี ลงในการประชุมเดือนธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินพื้นฐานทางเศรษฐกิจของไทยว่ายังแข็งแกร่ง เงินเฟ้อต่ำ แล้วก็ฐานะทางการเงินของแบงก์พาณิชย์ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เงินสำรองระหว่างประเทศสูง แต่ก็ให้แนะนำว่าต้องเตรียมพร้อมกับการรับมือนโยบายดอกเบี้ยขาขึ้น แล้วก็แนวโน้มตามภาวะแนวโน้มเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ยัง แนะนำเรื่องให้เลิกโครงการรับจำนำข้าวด้วย ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศเมื่อคืนนะคะ ก็มีดัชนี ความเชื่อมั่นธุรกิจขนาดเล็กนะคะ ออกมาที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหก ถ้าเราดูกราฟของราคาทองคำนะคะ ตอนนี้ก็หลุดกรอบสามเหลี่ยมลงมาแล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่บริเวณแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะคะ เมื่อคืนนี้ ถ้าหากว่าหลุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ก็จะมีแนวรับสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด มองว่ามีโอกาสที่จะ rebound นะคะ ในช่วงนี้ตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะคะ มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมา แต่ถ้าหากว่าหลุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ลงมาเนี่ยจะร่วงลงแรงนะคะ แล้วก็อาจจะมาลงมาถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ หรือว่า หนึ่งพันสองร้อย ได้ เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้นะคะ เรามองว่าการ rebound มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ย แล้วก็แนวรับมีที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็สามารถที่จะปิด short ทำกำไรไปก่อนได้นะคะ หรือว่าอาจจะเปิด long เล่นสั้นๆในช่วงบริเวณแนวรับนะคะ เพื่อลุ้นการ rebound ขึ้นมาที่แนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หรือว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ ส่วนตัวเลข ดัชนีดาวโจนส์เมื่อคืนวันศุกร์เมื่อคืนเมื่อคืนวันอังคารนะคะ ก็ ปิดลดลงไปเล็กน้อยนะคะ สามสิบสองจุดสี่สาม จุด ก็มีความกังวลเรื่องเฟดจะลด คิว อี นะคะ แต่น้ำมันดิบใน สเมกร่วงลงแรงถึง สอง เหรียญนะคะ ปิดไปที่ เก้าสิบสามจุดศูนย์สี่ เบรนท์ร่วงลงมา ศูนย์จุดห้าเก้า เหรียญนะคะ iShares Silver Trust กับ เอส พี ดี อาร์ ยังถือเท่าเดิม ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็กลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนภาพทางเทคนิคของ Silver <coughs> ก็ยัง อยู่ในกรอบแนวโน้มขาลงอยู่นะคะ แต่ว่า indicator ต่างๆก็ส่งสัญญาณว่าเป็น oversold แล้วนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะมีโอกาส rebound ได้ แนวรับมีที่ ยี่สิบจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบ นะคะ แนวต้าน ยี่สิบจุดเก้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ส่วนเงินบาทนะคะ เงินบาทยังมีแนวโน้มอ่อนค่า และ indicator ทุกตัวก็ยังส่งสัญญาณเป็นบวกนะคะ ราคามีโอกาสที่จะอ่อนตัวต่อเนื่อง ก็มีแนวรับที่บริเวณ สามสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดสาม แนวต้านที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดเก้า นะคะ ส่วน ไอซ์ Brent นะคะ ก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าสามารถยืนเหนือบริเวณนี้ได้อย่างมั่นคงนะคะ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้ แนวรับมีที่ หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่จุดสาม นะคะ แนวต้าน หนึ่งร้อยหกจุดห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดจุด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า นะคะ ส่วน เซ็ตห้าสิบ นะคะ เมื่อวานก็ ดีดตัวขึ้นมาได้แรงนะคะ แต่ในช่วงบ่ายก็มีแรงขายทำกำไรแล้วก็อ่อนตัวลงมาบ้าง แต่ก็ยังนับว่าทรงตัวได้นะคะ ก็วันนี้มีแนวโน้มว่าจะไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะคะ พักตัวในระยะสั้น แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ก็ดูจะลดความร้อนแรงลง ก็มีแนวรับที่ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ เก้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ แนวต้านที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สำหรับการชุมนุมนะคะ ก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าวุฒิสภาจะคว่ำพรบนิรโทษกรรมไปแล้ว แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีมติประชุมของสมาพันธ์แรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ หรือว่าสรส หนุนให้มีอารยะขัดขืนนะคะ เพื่อให้ มีการชุมนุมเดินหน้าต่อไปนะคะ กดดันรัฐบาล แล้วก็ทางด้านสหภาพแรงงานการบินไทย ก็ไฟเขียวให้พนักงานลาหยุดได้ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เพื่อเข้าร่วมชุมนุม ก็คือทางด้านการเมืองก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่นะคะ อันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันตัวเซ็ตห้าสิบอยู่ ส่วนที่เรามองว่าจะมีเป็นประเด็นต่อไปที่สำคัญก็คือในเรื่องของ การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ที่จะออกมาจากทางแบงก์ชาติหรือว่า สำนักคาดการณ์ต่างๆนะคะว่าจะปรับลดอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของบ้านเราหรือเปล่านะคะถ้าหากว่ามีการปรับลดลงมาเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นผลลบผลลบกับภาพตลาดรวมได้นะคะในช่วงต่อไป สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีค่ะ